วันนี้ผมพา ชงเครื่องสีกาแฟนะครับ พี่ๆคนไหนที่ สนใจเครื่องสีกาแฟอยู่สองถัง เข้ามากันได้นะครับ หลังเราผลิต เครื่องกาแฟนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มผลิตอยู่ครับ มีทั้ง แบบเก่าและก็แบบใหม่นะครับ สนใจยังไงทักแชทมาได้นะครับ แบบตัวหมุนนะครับ นี่แบบใหม่นะครับ แบบรุ่งใหม่ สนใจยังไงสอบถามมากันได้เลยนะครับ นี่ฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเขย่าดั้งเดิมนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น แบบ หมุนนะครับ อันนี้เครื่องนี้พ่วงไว้อยู่4เครื่องนะครับ เผื่อพี่ๆใจอยู่ก็เข้ามาดูร้านขุนกรสแตนเลสได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบ พ่วง4หัวนะครับ4หัวเครื่องนะครับ ร้านเรายังรักทาน เครื่องเขย่านะครับ ขัดเบอร์ เครื่องตะแกรงร่อง ABC ครับ สนใจยังไงเข้ามาดูมาแวะมาชมก่อนได้นะครับ แล้วก็รักช่องเครื่องสีกาแฟด้วยนะครับ เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนอะไหล่ตั้งเครื่องนะครับ โอนจองเลยครับ มาทีเดียว จบเลย ติดตามร้านขุนกรสแตนเลสด้วยนะครับ พี่ๆคนไหนที่สนใจ เครื่องสีกาแฟก็เข้ามาดูที่ร้านขุนกรสแตนเลสได้เลยนะครับ ต้องการยังไงไม่ว่าลูกค้าจะต้องการยังไงเราก็ผลิตตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้คือแบบว่าที่ทำปริมาณ กาแฟน้อย น้อยหน่อยนะครับ คนที่ ทำแค่ process ของตัวเองอะไรนี้ แต่ส่วนนี้ก็จะเป็น พี่ๆคนที่ว่าทำเยอะทำกาแฟเยอะเป็นแสนอย่างเงี้ยครับ เป็นแสนกิโลอย่างเงี้ยครับ เนี่ยต้องเครื่องนี้เลยครับพ่วงจะพ่วงกี่ สี่หัวจะพ่วง5หัวก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่ๆ ที่ต้องการเลยนะครับ งั้นผมก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจเครื่องสีกาแฟหรือว่าอะไรยังไงก็เข้ามาดูร้านเราได้นะครับ ร้านขุนกรสแตนเลสยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ